ลูคาคูเนี่ยไม่ได้อยู่ในสารระบบด้วยซ้ำนะครับลูคาคูกับเชลซีเนี่ยเพิ่งจะมามีข่าวกันเมื่อเรียกว่าอาทิตย์สองอาทิตย์ที่ผ่านมาแชมป์ยุโรปเนี่ยเชลซีต้องเล็งกองหน้าระดับเกรด A ถูกต้องไหมครับเราหนีไม่พ้นกับคำว่าสถิติหรือ stat ครับทำไมต้องเป็นลูคาคูครับ สวัสดีครับสวัสดีแฟนๆสิงห์บลูทุกท่านนะครับวันนี้เจอกับผมปาล์มสามบาทห้าบาทกับคอนเทนต์พิเศษที่จะมาพูดถึงเรื่องราวของว่าที่ศูนย์หน้าเชลซีคนใหม่นะครับถ้าไม่มีอะไรพลิกล็อกเนี่ยก็น่าจะย้ายมาร่วมทีมเชลซีนั่นก็คือโรเมลูลูคาคูวันนี้จะมาพูดถึงเรื่องที่ชื่อว่าทำไมต้องเป็นลูคาคูครับ ก็เรื่องของทำไมต้องเป็นลูคาคูเนี่ยนะฮะมีคำตอบได้หลายปัจจัยว่าทำไมต้องซื้อลูคาคูหรือว่าทำไมต้องเป็นกองหน้ารายนี้คือผมได้มีโอกาสไปอ่านคอมเมนต์หรือว่ามีแฟนๆรายการจากทาง เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้า เนี่ยได้สอบถามเข้ามาว่าเชลซีเคยใช้ลูคาคูมาแล้วไม่ประสบความสำเร็จทำไมต้องเป็นลูคาคูอีกครั้งหนึ่งไปเป็นกองหน้าคนอื่นได้ไหมนะครับวันนี้ผมจะมีคำตอบมาให้ในมุมมองของปาล์มสามบาทห้าบาทนะครับก็ ลองดูว่าในมุมของผมเนี่ยไปตรงใจกับคุณผู้ชมหรือเปล่านะครับปัจจัยแรกเลยครับที่ทำไมเชลซีต้องซื้อโรเมลูลูคาคูนะครับปัจจัยแรกก็คือผมเชื่อว่าสภาวะบังคับในตลาดซื้อขายในตำแหน่งกองหน้านะครับมันก็เลยทำให้เชลซีต้อง เล็งไปที่โรเมลูลูคาคูผมเชื่อว่าถ้าใครติดตามข่าวของฟาบริซิโอโรมาโน่หรือข่าวของผมเองหรือข่าวจากสื่อทุกประเภทเนี่ย เขาก็จะบอกเลยครับว่าทางเชลซีเนี่ยเป้าหมายหลักเบอร์หนึ่งคือเออร์ลิงฮาแลนด์ เป้าหมายที่สองคือแฮร์รี่เคนลูคาคูเนี่ยไม่ได้อยู่ในสารระบบด้วยซ้ำนะครับลูคาคูกับเชลซีเนี่ยเพิ่งจะมามีข่าวกันเมื่อเรียกว่าอาทิตย์สองอาทิตย์ที่ผ่านมา แต่ทำไมมันเป็นแบบนั้นครับคือสถานการณ์มันบีบตรงที่เออร์ลิงฮาแลนด์เนี่ยดอร์ทมุนด์เขาก็ไม่อยากจะขายนะครับคือเขาเคยให้เหตุผลแล้วว่าเขาปล่อยจาดอนซานโชมาแล้วด้วยราคาที่เป็นสิ่งที่น่าพอใจของเขาแล้วแล้วก็บอกว่าเขาไม่อยากจะขายซูเปอร์สตาร์ออกจากทีมถึงสองคนนะครับนี่คือเหตุผลแรก สองแฮร์รี่เคนเนี่ยอย่างที่เราทราบกันเขาไม่ทำธุรกิจกับเชลซีอยู่แล้วนะครับสำหรับท็อตแนมฮอสเปอร์ ผมเคยพูดในไลฟ์ในช่วงของเชลซีดีเดย์ถ้าจำกันได้นะครับในสถานการณ์ที่ก่อนหน้านี้นะฮะแฮร์รี่เคนไม่มาซ้อมวันถึงสองวันนะครับแล้วเพิ่งจะเนี่ยมีร่างจดหมายว่าจะกลับมาซ้อมกับทีมนะครับก่อนหน้านั้นถ้าคุณผู้ชมสังเกตนะครับว่าช่วงแฮร์รี่เคนงอแงเนี่ยมีช่วงเวลาสัก สองสาม วันเนี่ย กลับเป็นว่าเชลซีไม่มีข่าวที่จะไปเอาแฮร์รี่เคนเลยเนี่ยนะครับมันแสดงให้เห็นชัดเจนว่าเฮ้ยเชลซีก็พร้อมที่จะไม่ทำธุรกิจกับท็อตแนมฮอสเปอร์คือถ้าพูดกันแบบตรงๆคือ อย่าไปมองว่าสเปอร์ไม่พร้อมทำธุรกิจกับเชลซีไม่อยากทำธุรกิจกับเชลซีเชลซีเองก็ไม่อยากทำธุรกิจอย่างที่ผมบอกครับลองมองภาพครับช่วงที่แฮร์รี่เคนงอแงเนี่ยมันเป็นช่วงที่เชลซีสามารถเข้าไปเสียบในดีลของแฮร์รี่เคนได้เลยซึ่งตอนนั้นเนี่ยมันตรงกับช่วงเวลาที่ แมนซิตี้กำลังใช้เงินในการซื้อแจ็คเกริชสังเกตไหมฮะทุกอย่างมันเป็นใจให้กับเชลซีในการไปดึงตัวแฮร์รี่เคนมากๆแต่สังเกตไหมครับว่าเชลซีไม่มีข่าวกับแฮร์รี่เคนเลยอีกข้อหนึ่งครับที่น่าสนใจคือนอกจากเออร์ลิงฮาแลนด์นะครับแฮร์รี่เคนอีกคนหนึ่งที่มีข่าวกับเชลซีมาอย่างต่อเนื่องและผมก็เชื่อมาโดยตลอดว่าเชลซี กับนักเตะคนนี้ไม่น่าจะเป็นไปได้นั่นคือโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้เมื่อสักสองสัปดาห์ก่อนเนี่ยประธานสโมสรของบาเยิร์นมิวนิกก็ออกมาย้ำครับว่าเลวันดอฟสกี้จะไม่ย้ายออกจากทีมแน่นอน จุดหนึ่งที่ผมมองคือ หนึ่ง เลวันดอฟสกี้ค้าแข้งในเยอรมันมาตลอดชีวิตเลยครับเล่นกับทั้งดอร์ทมุนด์เล่นกับทั้งบาเยิร์นมิวนิกในวัย สามสิบสอง ปีเนี่ยถามว่าในตัวเราผมเคยอธิบายไปแล้วว่าถ้าเงินต้องจ่ายถึง สามสิบถึงห้าสิบ ล้านปอนด์เป็นข่าวอ่ะเป็นผมก็ต้องเอามานะครับเพราะอย่าลืมว่าเลวันดอฟสกี้นี่โอ้โหสี่สิบ กว่าประตูในฤดูกาลที่ผ่านมา เพราะฉะนั้นเนี่ยในกรณีของเลวันดอฟสกี้เนี่ยถ้าได้อย่าไปมองถึงเรื่องอายุการใช้งานครับผมเคยพูดแล้วว่าคนทำงานเนี่ยเขาต้องการ คนที่มาร่วมงานที่ดีที่สุดคุณเอาเด็กใหม่ๆมา ด้วยแบบเป็น wonderkid นักเตะมหัศจรรย์แต่ยิงไม่ได้คนที่โดนไล่ออกคือโค้ชครับอาจจะไม่ใช่เด็กคนนั้นก็ได้เพราะฉะนั้นเลวันดอฟสกี้เนี่ยผมเห็นด้วยอยู่แล้วแต่ทิศทางของเลวันดอฟสกี้ถ้าคุณติดตามข่าวมาตั้งแต่ก่อนหน้านี้ที่มีกระแสว่าเลวันจะย้ายตั้งปีสองปีที่แล้วเนี่ยมาดริดพร้อมที่จะจ่ายเงินเขาก็ยังไม่ย้ายอยู่ดีเพราะฉะนั้นผมมองเรื่องของเลวันดอฟสกี้เนี่ยในบรรดาสามคนทั้งหมดเนี่ยถ้าจะมีพลิกดีลหรือว่าในซัมเมอร์หน้าเนี่ยเลวันดอฟสกี้ก็หมดสิทธิ์ผมเชื่อว่าเขาจะแขวนสตั๊ดกับบาเยิร์นมิวนิก หลายคนก็ถามครับว่าแล้วถ้านอกจากสามตัวเนี้ย มันมีอย่างอื่นหรือเปล่าที่เชลซีไปเล็งทำไมต้องเป็นลูกาคู ผมไปเปิดจากเว็บไซต์ของต่างประเทศอันนี้ก่อนเลยแล้วกันนะครับเขาจัด ranking สิบกองหน้ายอดเยี่ยมของโลกทำไมผมต้องผมต้องเอาเรื่องนี้มายก เพราะเชลซีเป็นแชมป์ยุโรปผมเคยย้ำครับถ้าทีมระดับแชมป์ยุโรปเนี่ย เชลซีต้องเล็งกองหน้าระดับเกรด A ถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้นเมื่อทีมขึ้นไปเป็นระดับท็อปของยุโรปเป้าหมายของเชลซีก็คือนักเตะจำเป็นที่ต้องมีความเป็นเกรด A ก่อนอันดับสิบที่เขาไล่มานะครับจาก สี่ สี่ สอง สี่ สี่ สอง คือโดมินิก คาเวิร์ตเลวิน ผมก็ให้คำตอบครับว่าทำไมเชลซีไม่เอาโดมินิก คาเวิร์ตเลวิน โดมินิก คาเวิร์ตเลวินไม่ต่างกับทามี่อับราฮัมครับหนึ่งอายุใกล้เคียงกันสไตล์ผมเชื่อว่าไม่ต่างกันแล้วถ้าไปดู stat สถิติเนี่ยโดมินิก คาเวิร์ตเลวินเพิ่งขึ้นมาในซีซั่นที่แล้วเองฮะในการคุมทีมของคาร์โล อันเชลติเราจะมั่นใจได้ไงครับว่าคาเวิร์ตเลวินในฤดูกาลนี้จะเปรี้ยง หรือต่อให้เขาเปรี้ยงเนี่ย เพราะเขาได้รับโอกาสในการลงสนามเยอะมากกว่าทามี่อับราฮัมหรือเปล่าเพราะฉะนั้นผมเลยมองว่าคาเวิร์ตเลวินกับทามี่อับราฮัมเนี่ยผมเชื่อว่าไม่ต่างกันอยู่ใน gen ใกล้เคียงกันดีไม่ดีทามี่อับราฮัมถ้าได้รับโอกาสจากทีมอย่างเอเวอร์ตันถ้าเขาไปอยู่เอเวอร์ตันถ้าเขาไปอยู่วิลล่าเขาอาจจะยิงเหมือนโดมินิกคาเวิร์ตเลวินก็ได้นะครับแล้วตอนขึ้นมาใหม่ๆทามี่เนี่ยดูร้อนแรงกว่าคาเวิร์ตเลวินด้วยซ้ำนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเชลซีจะต้องดึงกองหน้าสักคนเพื่อมาเล่นหน้าเป้า แล้วค่าตัวประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ ล้านของคาเวิร์ตเลวินเนี่ยผมเชื่อว่าเชลซีไม่จำเป็นเลยครับหรือเหลือแค่หกสิบล้านเนี่ย ผมว่าเชลซีไป อัดห้าสิบล้านหรือหกสิบล้านในเลวานดอฟสกี้ดีกว่าถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นในกรณีของคาเวิร์ตเลวินเนี่ยที่ ranking เข้ามาจัดให้อยู่อันดับสิบเนี่ยไม่ใช่เป้าหมายของเชลซีแน่นอนแล้วเชลซีก็ไม่มีข่าวกับโดมินิกคาเวิร์ตเลวินอันดับเก้าอังเดรซิวาอันนี้ปิดจบง่ายๆครับเขาย้ายไปอยู่กับอาร์เบไลป์ซิกเป็นที่เรียบร้อยแล้วถึงต่อให้เขาไม่ย้ายนะครับผมเชื่อว่าเป้าหมายเชลซีไม่น่าจะใช่อังเดรซิวาในมุมผมอังเดรซิวาถึงจะยิงเยอะแยะมากมายกับทีมยี่สิบห้าประตูสี่อ่าขอไปห้าแอสซิสต์กับไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตแต่นั่นคือผมเชื่อว่าเขายังห่างกับเออร์ลิงฮาแลนด์สังเกตไหมฮะเชลซีถ้าจะเล็ง กองหน้าในบุนเดสลีกาเยอรมันทำไมต้องเออร์ลิงฮาแลนด์ไม่มีข่าวกับอังเดรซิวาเพราะฉะนั้นหลายคนที่ถามเรื่องอังเดรซิวาปัดตกไปได้ครับไม่มีทางไปไม่ได้แล้วในช่วงซัมเมอร์นี้เพราะเขาย้ายไปอยู่กับ อาร์ บี ไลป์ซิกคนต่อมาอันดับแปดเอดิสันคาวานี่ตัดไปได้เลยครับอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็อายุการใช้งานก็เยอะแล้วด้วยเพราะฉะนั้นข้ามไปเร็วๆเลยอันดับเจ็ดชิโร่อิโมบิเล่มีหลายคนพูดถึงเหมือนกันว่าอิโมบิเล่ work หรือเปล่าอิโมบิเล่อาจจะ work กับลาซิโอนะครับยิงหนึ่งร้อยยี่สิบสามประตูจากหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเกมในลีกให้กับลาซิโอนะครับแต่อย่าลืมว่าชิโร่อิโมบิเล่เคยมีช่วงเวลาที่ย่ำแย่กับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์และที่ผ่านมาเนี่ยถ้าคนตามสไตล์ของชิโร่อิโมบิเล่หรือในฟุตบอลยูโรก็ตามจะรู้สึกว่าอิโมบิเล่ยังอาจจะไม่ใช่กองหน้าที่ขึ้นไปเทียบโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้ยังไม่ได้ไปเทียบกับ กองหน้าซูเปอร์สตาร์อย่างแฮร์รี่เคนหรือแม้กระทั่งเออร์ลิงฮาแลนด์ก็ตามทั้งที่เออร์ลิงฮาแลนด์อายุยังน้อยเพราะอาจจะด้วยฟอร์มการเล่นที่ไม่มาตรฐานของชิโร่อิโมบิเล่เองด้วยนะครับถ้าถามแฟนเชลซีตรงนี้หลายคนอ่ะให้ดึงอิโมบิเล่ด้วยราคาหกสิบล้านปอนด์เนี่ยผมเชื่อว่าแฟนหลายคนก็อาจจะมองไปที่เฮ้ยถ้าอย่างนั้นเอาคาเวิร์ดเลวินดีกว่าอายุการใช้งานเยอะกว่าผมเชื่อว่าถึงแม้ว่าเขาจะได้เป็นแชมป์ยูโรก็ตามนะครับผมว่าแฟนเชลซียังมองเขา underrate มากๆสำหรับชิโร่อิโมบิเล่แล้วก็สไตล์อิโมบิเล่ไม่น่าจะเหมาะกับเชลซีและที่สำคัญเชลซีไม่เคยมีข่าวกับอิโมบิเล่เลย คนที่หกครับ คาริมเบนเซม่านี่เป็นอีกหนึ่งนักเตะที่หลายคนชื่นชอบมากไม่ได้เกี่ยงเรื่องอายุผมมองเบนเซม่าแบบสั้นๆเลยนะครับเขามีความคล้ายคลึงกับโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้คือหนึ่ง เป็น striker ดีจริงครับ แต่อายุเยอะเหมือนกันแล้วก็เบนเซม่าเนี่ย ผมว่าเขาปักหลักอยู่กับสเปนเขามีเรอัลมาดริดอยู่ในใจอยู่แล้วถ้าเขาจะกลับ ผมเชื่อว่าเขาจะกลับทีมเก่าอย่างโอลิมปิกลียงเท่านั้นเองผมเชื่อว่าเบนเซม่ากับเชลซี ไม่มีข่าวเลยนะครับเพราะฉะนั้นตัดไปได้เลยนะฮะผมพยายามไล่นะฮะไล่มาจนถึงคนที่หกเนี่ยสังเกตไหมว่าที่ไล่มาเนี่ยเบนเซม่าอิโบมิเล่คาวานี่นะครับแองเดรซิวาแล้วก็คาเวิร์ดเลวินพวกนี้ไม่มีข่าวกับเชลซีอาจจะได้เกรดของผู้เล่นนะครับอันดับห้าคริสเตียโนโรนัลโดตัดไปได้เลยไปเร็วๆนะฮะอยู่กับยูเวนตุสอายุการใช้งานก็เริ่มเยอะไปเรื่อยๆแล้วแล้วก็เชลซีไม่เคยมีข่าวกับโรนัลโดเลย อันดับสี่ นะฮะซึ่งเราจะพูดอยู่แล้วนั่นคือโรเมลูลูคาคูเดี๋ยวมาว่ากันอันนี้ระดับ top ฮะอันดับสามเออร์ลิงฮาแลนด์เราบอกไปแล้วดอร์ทมุนด์ไม่ขายนะครับเนื่องจากด้วย เขาขายทางด้านของจอร์ดอนซันโชไปแล้วไม่มีความจำเป็นที่ขายแล้วเขาก็ไม่ลดเลยนะฮะค่าตัวหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบล้านยูโรเพราะฉะนั้นดีลมันก็เลยล่มแล้วที่สำคัญเชลซีก็ไม่เคยยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการให้กับดอร์ทมุนด์ด้วยครับอันดับสองแฮร์รี่เคนเราพูดไปแล้วครับว่าเขาไม่เจรจากันกับเชลซีแล้วก็อันดับหนึ่งโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้อย่างที่บอกไปเพราะฉะนั้นเนี่ยครับคือสิบที่ผมกำลังพูดคือนี่คือสิบ striker ในโลกปัจจุบัน ที่เขาให้การยอมรับแล้วอยากให้พวกเราลองดูว่าไอ้สิบคนที่อยู่ในปัจจุบันนี้นะ มันมีความเป็นไปได้ กี่คน ผมถึงบอกว่าข้อแรกเนี่ยเราพูดกันยาวเกือบสิบนาทีครับ ตลาดในปัจจุบันมันถูกบีบครับ มันไม่เหมือนสมัยก่อนที่มันอาจจะมีฟรานเชสโก ตอตติ อเล็กซานโด เดเปียโร อลันเชียเรอร์นะครับเธียรี่ อองรี กองหน้ามันเยอะ แต่ในกองหน้าปัจจุบันสังเกตไหมครับความ world class มันหายไปหลายคน เพราะฉะนั้นทางเลือกมันก็เลยแคบลง ยิ่งเชลซีต้องการกองหน้าเกรด A เนี่ย อย่าง สิบ คนที่ไล่ไปเมื่อสักครู่นี้ ก็เคน ลูคาคู เออร์ลิง ฮาแลนด์ เท่านั้นเองครับ ด้วยด้วยด้วยปัจจุบันสถานการณ์ปัจจุบันมันไม่ได้มีกองหน้าขนาดนั้น นี่คือเหตุผลแรกที่ทำไมต้องเลือกลูคาคู เหตุผลที่สองครับ อันนี้คือความชัดเจน ซึ่งน่าจะตอบคำถามของใครหลาย ๆ คนได้คือ เราหนีไม่พ้นกับคำว่าสถิติหรือ stat ครับ กองหน้าที่ลงเล่น สี่สิบ นัด ยิง สี่สิบเอ็ด ประตู สี่สิบสอง ประตู คนนั้นคือโรเบิร์ต เลวันดอฟสกี้ ยิงสามสิบแปด นัดจากการลงเล่น สี่สิบ ประตู นั่นคือเออร์ลิง ฮาแลนด์ ทุกคนอยากได้ เราอยากได้ แต่กองหน้าที่ยิงแบบนี้มีสถิติยอดเยี่ยมแบบนี้ถ้าไปมองในโลกปัจจุบันใครบ้างครับ เมสซี่ โรนัลโด อย่างที่บอก ฮาแลนด์ เลวันดอฟสกี้ แฮร์รี่ เคน อีกคนหนึ่งที่เราหนีไม่พ้นจริง นั่นคือโรเมลู ลูกาคู ถึงเราจะไม่ชอบ body language ภาษากายของเขา แต่สุดท้ายครับ ไม่ว่าอะไรก็ตามสิ่งหนึ่งที่ลูกาคูตอกหน้า ก็คือเขามีสถิติในการทำประตูได้อย่างยอดเยี่ยม ถึงแม้ว่าเขาจะจับบอลไกลตัว ถึงแม้ว่าเขาจะเล่นแล้วดูขัดลูกหูลูกตากองเชียร์ แต่ต้องยอมรับครับ สาเหตุที่เราทำไมต้องเอาลูกาคู เชลซีขาดการยิงประตูที่หายไปเยอะมาก ซีซั่นที่แล้วเราลองนึกภาพเอานะครับว่าเชลซียิงประตูได้น้อยมากๆนะฮะจากการที่เราขยับบางทีใช้แวร์เนอร์ไปเล่นหน้าเป้าบ้างในยุคของแลมพาร์ดหรือใช้ไคฮาวเวิร์ดในการเล่น false nine คุณลองคิดภาพดูถ้าเราเอาลูกาคูมา แล้วยิงด้วย สิบห้า ประตู แค่ สิบห้า ประตูนะครับ ผมบอกแค่นี้แค่ สิบห้า ประตู เชลซีจะมีคะแนนมากขึ้นไปเท่าไหร่ มาดูสถิติของลูกาคูนิดนึงครับ ใน Premier League เนี่ยเขาเล่นให้กับทั้งเวสต์บรอมทั้งเอเวอร์ตันแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยลองดูสถิตินะฮะ สองร้อยห้าสิบสอง เกมเขายิงไป หนึ่งร้อยสิบสาม ลูก สถิติเนี่ยแทบจะเป็นครึ่งๆเลยนะครับ ขณะที่เซเรียอา เจ็ดสิบสอง เกม สี่สิบเจ็ด ลูกเกินครึ่งนะครับ ตอนอยู่เบลเยียม ตอนอยู่จูปิแลลีก ตอนเล่นอันเดอร์เลช ห้าสิบห้า เกม ยี่สิบเก้า ประตู สถิติในฟุตบอลยูโรปาลีกครับ สามสิบสาม เกม ยี่สิบ ประตู ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก ยี่สิบเจ็ด เกม สิบสาม ประตู เอฟ เอ คัพ สิบเก้า เกม สิบสาม ประตู สังเกตไหมครับว่าสถิติทุกอย่างของลูกาคู อันนี้ต้องยอมรับว่าเขามีสถิติในการยิงที่มันแทบจะเกินครึ่งทุกอย่างเลย นี่คือเหตุผลข้อที่สองที่มองว่ายังไงเชลซีต้องดึงลูกาคู เพราะนี่แหละครับ stat ที่มันหนีไม่พ้นนะครับ เราคิดดูว่าอย่างที่ผมบอกถ้าลูกาคูยิง สิบห้า ลูกหรือ ยี่สิบ ลูก ในฤดูกาลที่กำลังจะถึงให้กับเชลซีถ้าเขาย้ายมานะครับ เชลซีจะมีแต้มเพิ่มกี่แต้ม เชลซีขึ้นไปเบียดแมนซิตี้เบียดทีมอื่นๆได้ขนาดไหน ที่สำคัญครับ อันนี้แถมนิดนึงอาจจะเป็นข้อ สองจุดหนึ่ง ที่ผ่านมาลูกาคูไม่ว่าจะเล่นในเซเรียอาใน FIFA World Cup หรือว่าในระดับเอ่อ Nation League ก็ตาม เขามีค่าเฉลี่ยในการลงสนามเนี่ยประมาณ เจ็ดจุดห้า ขึ้นไปนะครับ ฟอร์ม เจ็ดจุดห้า ขึ้นไป นั่นถือว่าเป็นสถิติที่ดีมากๆนะครับ อย่างใน ล่าสุดในการเล่นในให้กับอินเตอร์มิลานเนี่ยค่าเฉลี่ยอยู่ที่ เจ็ดจุดห้าแปด นะครับแล้วก็ถ้าลงเล่นในทุกรายการอ่ะสี่สิบสี่ นัด สามสิบสี่ ประตูแค่นี้ก็คือคำตอบแล้วครับว่าทำไมโรเมลู ลูคาคูถึงต้องย้ายมาอยู่กับเชลซีแล้วทำไมเชลซีต้องเซ็นกับลูคาคูลองคิดภาพในปัจจุบันถ้าในสมัยนี้เนี่ยมันมีกองหน้าอย่างจิมมี่ฟลอยด์ฮัสเซลเบงนะครับมันมีกองหน้าอย่างทิเรียองรีมันมีกองหน้าอย่างอารันเชียเรอร์นะครับที่เยอะแยะมากมายให้เลือกเนี่ยผมว่าเชลซีอาจจะมองที่ choice อื่นด้วยซ้ำนะครับหลายคนอาจจะคิดถึงหลุยส์โซเรสกับวัยในการทำงานมันใช่หรือเปล่าเชลซีในปัจจุบันอีกข้อหนึ่งผมถามให้ละกันข้อสามสั้นๆคือในปัจจุบันน่ะถ้ามองในมุมทิศทางการทำงานของเชลซีสังเกตได้ไหมว่าเชลซีก็พยายามจะหาผู้เล่นที่อายุไม่เยอะนะครับสังเกตไหมทำไมถึงเล็งเออร์ลิงฮาแลนด์ก่อนก่อนที่จะเป็นลูคาคูเราดูในชุดปัจจุบันของเราครับไคฮาเวิร์ตส์นะฮะเมสันเมาท์ติโมแวร์เนอร์นะครับเบนชิลเวลนะครับรีสเจมคาร์ลามาซันโอดอยสังเกตไหมเชลซีพยายามลด rate อายุของผู้เล่นลง เพราะฉะนั้นลูคาคูในวัย ยี่สิบแปด ปี ก็เป็นกองหน้า World Class ที่น่าจะอายุน้อยที่สุดในปัจจุบันแล้วถูกไหมครับ รองจากเออร์ลิงฮาแลนด์ที่เหลือแฮร์รี่เคนพอกันครับเลวานดอฟสกี้สามสิบกว่าแล้วนะซัวเรสสามสิบกว่าแล้วเมสซี่โรนัลโดไม่ต้องคิดเมสซี่เนี่ยที่พูดถึงปัจจัยก็คือถ้าเมสซี่อายุยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าเนี่ยเสี่ยหมีเอาแน่นอนเมสซี่คือนักเตะที่เสี่ยหมีชอบแน่นอนครับตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ แล้วเพียงแต่ว่าช่วงเวลา timing บางอย่างมันไม่เหมาะสมครับไม่แปลกที่เสี่ยหมีจะไม่ลงตลาดในการเอาเลโอเนลเมสซี่นะครับอ่ะนี่คือคำตอบครับว่าทำไมเชลซีต้องเอาลูคาคูในมุมมองของเพื่อนๆที่ดูคลิปแล้ววันนี้ มีความเห็นอย่างไรครับว่าทำไมเชลซีต้องเอาลูคาคูเป็นอย่างที่ผมบอกเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยหรือมีข้อเพิ่มเติมว่าเฮ้ยมันเป็นแบบนี้เนื่องจากสไตล์การเล่นเป็นกองหน้าตัวเป้าต้องใหญ่หรือว่าอยากให้คล้ายกับด็อกบาร์ลองแสดงความเห็นเข้ามาใต้คลิปนี้ได้เลยอันนี้เป็นคลิปพิเศษที่ผมทำเพื่อที่จะมาอธิบายครั้งว่าทำไมเชลซีต้องเอาลูคาคูนะครับเป็นการอธิบายเพราะผมเชื่อว่ายังมีหลายคนเสียงแตกที่ ไม่ชอบสไตล์การเล่นหรือว่าไม่ชอบวิธีการเล่นแต่สุดท้ายแล้วนี่แหละครับคือเหตุผลว่าทำไมเชลซีต้องเอาลูคาคูขอบคุณทุกการติดตามนะครับอย่าลืม subscribe ช่องปาล์มสามบาทห้าบาทวันนี้จบลงเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ